สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เทคนิคที่ควรรู้ใน Microsoft PowerPoint ครับ เรื่องต่อมานะครับคือเรื่องของการจัดกลุ่มหรือแยกกลุ่มนะครับ เราขอยืมรูปเก่ามาใช้นะครับ การจัดกลุ่มหรือแยกกลุ่มนะครับ จะสังเกตได้ว่าจากรูปที่เราทำมาเนี่ย มันจะมีรายละเอียดที่เยอะมากเลยนะครับ แต่ละรูปเนี่ย เวลาเราเคลื่อนย้ายเนี่ย ถ้าสมมติว่าผมมาเคลื่อนย้ายทีละชิ้นแบบเนี้ย มันก็จะทำให้รูปนั้นหลุดออกจากกันใช่ไหมครับ เวลาทำงานเนี่ย มันก็จะก่อให้เกิดความลำบากแก่เราใช่ไหมครับ ถ้าสมมุติว่าผมอยากจะเคลื่อนย้ายทั้งหมดเนี่ย แต่กลายเป็นมันเคลื่อนแล้วมันหลุดออกจากกัน เพราะฉะนั้นเราต้องรวมกลุ่มของวัตถุเหล่านี้นะครับ ให้เป็นกลุ่มเดียวกันนะครับ โดยการทำดังนี้ครับ เอาเคอร์เซอร์คลุมทั้งหมดนะครับ แล้วคลิกเมาส์ขวา 1 ครั้งครับ แล้วหาคำสั่งคำว่า group ครับ ที่เป็นสัญลักษณ์เป็นสี่เหลี่ยมซ้อนกันอยู่นะครับ และจัดกลุ่มเลยครับ คลิก 1 ที เท่านี้นะครับ วัตถุก็จะรวมเป็นกลุ่มเรียบร้อยแล้วครับ เวลาเราย้ายก็จะเคลื่อนย้ายได้ง่ายขึ้นครับ แต่ถ้าเราอยากจะแยกกลุ่มก็เหมือนเดิมเลยครับ คลิกแล้วคลิกเมาส์ขวาและเลือก Ungroup ครับ เพียงเท่านี้ก็จะกลับมาแยกกลุ่มเหมือนเดิมครับ เป็นอันเสร็จเรื่องการจัดกลุ่มแยกกลุ่มครับ